สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีทุกคนทุกคนเนาะจ้าเนาะกะ บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องกะสุขสำบายดีกันบ่จ้า ส่วนหนูกะสำบายดีเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้สีมา ตอบคำถามว่าหายไปไสโดนแท้เนาะจ้าเนาะก็บ่ได้หายไปไสจ้าพี่น้องก็อยู่นำชีวิตประจำวันนี่ล่ะ กะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปหยังลงเนาะจ้าเนาะก็ยุ่งๆอยู่เพราะว่า 2-3 เดือนแล้วก็ยากนำอันยุ่ง นำลุงพลเนาะจ้า <laughs> ไปบ่แม่นหยังหรอกตามกระแสพี่น้องตามกระแส ยุ่งยุ่งเบิ่งติดตามข่าวน้องชมพู่นำเนาะจ้าเนาะ กะมีไปเบิ่งไปเม่นไป เป็นนักสืบโคนันคือกันล่ะพี่น้องแต่ว่าบางที่ก็ เม่นเป็นกลางแหน่จักหน่อยเนาะจ้าเนาะแล้วก็ ต่อมาก็ ไปยากอีกพี่น้องต่อจากลุงพลมาก็มายากนำอัน คุณติ๊กกับคุณศรรามอีกเนาะจ้าเนาะ <laughs> ยากอีหลีพี่น้องพอเอาออกจากคุณ อันติ๊กกับศรรามก็ออกมาหาผู้ใดทีนี่ ใหม่กับซาร่าเด้อจ้านั่นล่ะ พอใหม่กับซาร่าออกมาปุ๊บ มาเป็นนางงาม <laughs> นางงามมิสอันยูนิเวิร์สเนาะจ้าเนาะกะจั่งซี้ล่ะพี่น้องก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปเนาะจ้ายากหลายยากต่อเนื่องนะ ก็บ่ได้หายไปไสดอกพี่น้อง ก็มีอยู่อันก็มีแวบๆออกไปอัน ช่วยงานศพพี่โรเบิร์ตเพิ่นอยู่คราวหนึ่งเนาะจ้าเนาะมื้อหนึ่ง <laughs> ก็กลับคืนมา <laughs> ก็ เวลาออกไปข้างนอกนะพี่น้องโดยความที่ว่าใจอยากเฮ็ดคลิปเนาะจ้ะแต่ว่าโดยความที่แบบว่าการไปไสมาไสหนูถือกล้องเอง ถ่ายเองซึ่งมันจะสะดวกเฉพาะเวลาหนูอยู่กับที่ แล้วก็ถ้าออกไปข้างนอกหรือว่าเวลาย่างเวลาเดินนะจ้ะมันก็จะลำบากแหน่ก็อยากมีแอดมินอยู่แต่ว่าด้วยความที่ว่า บ่มีผู้ใดมาเป็นแอดมินให้เรายากยากจ้ะบ่คืออยู่ไทยเนาะเพราะว่าถ้ามีคนรู้จักอีหลีบางคนเพิ่นก็ มีครอบมีครัวเพิ่นก็บ่สามารถไปเฮ็ดคลิปเฮ็ดถือกล้องอิหยังให้เราได้เนาะจ้ะเนาะ ก็ถ้าเป็นอยู่ไทยก็อาจจะมีแอดมินนำเนาะจ้ะแอดมิน ตัดต่อคลิปให้เพราะว่าบางทีหนูก็บ่ถนัดเรื่องตัดต่อคลิป ถ้าได้อยู่เมืองไทยก็สิหาแอดมินน่ะจ้ะผู้หนึ่งพอได้เฮ็ดคลิปก็ อยากได้คนที่แบบว่า มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องตัดต่อคลิปแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบอกว่า ถ้าอยู่อิตาลีก็ถ้าว่างจั่งเฮ็ด ถ้าบ่ว่างก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็มาแวบๆ ไปๆ มาๆ พอให้หายคิดถึงกัน สามีบ่อยู่พี่น้อง สามีออกไปข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ หนูก็เพิ่งเข้ามา ไปนำเพิ่น เพิ่นไปอิหยังล่ะ เกี่ยวกับฟุตบอลล่ะ บัดทีนี้มันมีแต่ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายแล้วก็เพิ่นคุยเรื่องฟุตบอลกัน ซึ่งหนูบ่ค่อยถนัดปานใด ก็มักอยู่ แต่ว่าทีมที่สามีเชียร์ตกมาอยู่อันซีรี บีแล้วพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ไปคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดทุกปี พอเริ่มสตาร์ททัวร์นาเมนต์อันซีรีเอ เพิ่นก็ไปเฮ็ดกัน ไปปรึกษากัน <laughs> ไปอิหยังกันดอก หนูก็ฟังบ่รู้เรื่องเนาะจ้ะ ก็เลยมีหมู่มาส่ง กลับมาส่งบ้าน ไปฟังนำเพิ่นก็บ่รู้เรื่องพี่น้อง เพิ่นบอกว่าประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งอยู่นั่น ก็เลยอยู่บ่ไหว โดนโพด ก็กลับมาอยู่บ้านเบิ่งหนังไปเนาะจ้ะ ก็เลยได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปมาพ้อกัน ก็ช่วงนี้กันเริ่มสิเข้าหนาวแล้วพี่น้อง ก็แต่ว่ามื้อนี้บ่หนาว 18 องศา ถ้ามื้อใดมีลมนะจ้ะ มันจะหนาว ถ้ามื้อใดบ่มีลมก็อากาศดี คือจั่งเฮาไปฟังหมอลำนะพี่น้อง ช่วงออกพรรษาเนาะจ้ะเนาะ มื้ออื่นออกพรรษา มื้อนี้ผู้ใดถืกเลขบ่ ก็บ่ได้ติดตามหวยพี่น้อง บ่ค่อยได้ติดตามหวยเท่าใดซุมื้อนี้ มื้ออื่นก็ออกพรรษา ก็สิมีช่วงหมอลำเนาะจ้ะเนาะ อิจฉาผู้อยู่ไทย สามีก็บอกอยู่ว่าถ้าอยากกลับไทยก็กลับเด้อ ก็บ่อยากกลับแหละจ้ะพี่น้อง เพราะว่ากลับก็ได้กักตัว 14 มื้อ กลับไปกลับมาก็ต้องมากักตัวอยู่อิตาลีอีก 14 มื้อ เป็น 28 เนาะจ้ะ 28 ก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะจ้ะ <laughs> ในการกักตัวก็รอแบบว่ารอให้เพิ่นบ่กักตัวก่อน ซึ่งปีนี้คิดว่าจะบ่กลับไทยจ้ะ ถ้ายังมีกักตัวอยู่ ก็เป็นปีแรกที่บ่ได้กลับไทย แล้วเป็นปีแรกที่จะได้อยู่สู้หนาวเนาะจ้ะเนาะ บอกสามีเลยว่า พอดีมื้ออันวันเกิด อันเมียก็เลยว่าสิจัดให้เมียอยู่นี่พอดี เพราะว่าปกติหนูกลับไทยจะได้จัดอยู่ไทย หนูว่าบ่จัด บ่จัด <laughs> หนูบ่จัดวันเกิดจ้ะ ก็สิเป็นวันคริสต์มาสธรรมดา ก็เป็นคริสต์มาสปีแรกที่ได้อยู่กับสามีเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าปกติก็กลับช่วงพฤศจิกาเนาะ จะกลับก่อนเพิ่นเดือนหนึ่งเพื่อจะไปอยู่กับลูกเนาะจ้ะ ลูกก็บ่ได้มา แต่ว่าเบิ่งปีหน้าถ้าได้กลับไทยก็จะไปเฮ็ดวีซ่ามาให้อีก มาท่องเที่ยวเบิ่งก่อนคือเก่า เพราะว่าทิ้งตั๋วไปเลยพี่น้องที่หนูกลับมาเนาะ แต่ว่าไอ้บริษัทเอเจนซี่นะ เพิ่นก็ให้เป็นอันวอเชอร์มานะจ้ะ เป็นแลกเป็นที่พักได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ หนูก็ใช้ไปแล้วล่ะ ใช้เป็นจองโรงแรมไป แต่ว่าของการบินไทยเงียบกริบพี่น้อง <laughs> การบินไทยตั๋วหนึ่งยังบ่มีอิหยังเลยจ้ะ ยังบ่ได้ ยินข่าวหยังเลย แต่ว่าได้ไปลง เลื่อนตั๋วแบบไปลงไว้แล้วว่า มีตั๋วอยู่นะจ๊ะเนาะ แต่ว่าก็เงียบไปเลย ต้องรอต่อไป รอเบิ่งว่า แต่เพิ่นบอกว่าใช้ได้ภายในปีหนึ่ง บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด ก็บ่ได้ติดตามข่าวสารโคโรนาตอนนี้เนาะจ้ะ โคโรนาตอนนี้อยู่อิตาลีก็มีขึ้นพี่น้อง 1,000 กว่าคือเก่า แต่ก็ภาวนาว่าบ่ให้มีการเรื่องล็อกดาวน์ก็ยังบ่ทันน่ะมีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นพยายามบ่ล็อกดาวน์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็นักท่องเที่ยวก็มีแค่เพื่อนบ้านจ้ะพี่น้อง ฝรั่งเศส เยอรมันเนาะ เนเธอร์แลนด์ ประมาณนี้ คนที่มานำรถนะจ๊ะ คนที่มาขับรถมา เพราะว่าเยอรมันก็ใกล้ ประมาณนี้แหละ แต่ว่านักท่องเที่ยวบ่มีแล้ว ช่วงนี้มันเข้าหน้าหนาวแล้ว ก็บ่มีนักท่องเที่ยวมาหลายปานใด รถก็บ่ติดพี่น้อง แต่ก็สบาย ถนนโล่ง แต่หน้าร้อนน่ะ ดึก เพราะว่ามันพระอาทิตย์มันตกช้าเนาะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มจั่งซี้ก็ยังแจ้งอยู่ประมาณนี้จ้ะ คนก็สิออกกินออกเที่ยวแหน่ แต่ช่วงนี้ก็คนก็กินแล้วก็นอนอยู่บ้านกัน ซุมื้อนี้ก็อยู่แต่บ้านพี่น้องหนูก็ได้ นอกเสียจากว่าไปซุปเปอร์ประมาณนี้ <laughs> ก็สำบายอยู่จ้ะ ลูกค้าก็บ่มีแล้วช่วงนี้ หน้าหนาว ลูกค้าที่ให้อพาร์ตเมนต์ให้คนเช่านั่นก็บ่มีแล้ว หมดแล้วจ้ะ ก็เลยว่าง ว่างแหน่ก็อยู่เบิ่งหนังเบิ่งหยัง โรงเรียนก็บ่ได้ไปพี่น้อง เพราะว่าโรงเรียนไปสมัครไว้แล้วจ้ะ แต่อันครู โทรถามครูเพิ่นบอกว่ารอให้มีนักเรียนหลายๆ ก่อนประมาณนี้ เพิ่นจะโทรเอิ้นเนาะจ้ะ เพราะว่าหนูจะไปใกล้ๆ นี่ มีเรียนทุกมื้อพร้อม หนูอยากเรียนทุกมื้อจ้ะ ช่วงนี้ก็เบิ่งหนังเอา เบิ่งหนังอิตาเลียน แล้วก็ <laughs> คำแปลเป็นภาษาไทยก็บางทีมันก็ตรงแหน่บ่ตรงแหน่ แต่ว่าก็บางทีเฮาซ่อยให้เฮาจำ รอครู ปกติก็ไปเดือนกันยาแหละพี่น้อง ช่วงเดือนกันยา หมดไปเดือนหนึ่งแล้ว แต่ว่าบางเขตน่ะ บางที่เพิ่นไปโรงเรียนจ้ะ เพิ่นไปแล้วเนาะ เพิ่นไป แต่ว่าแถวหนูบ่มี โทรถามหมู่ โทรถามหยังก็บ่ทันได้ไปอยู่พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเนาะจ้ะเนาะ ก็สิล่าช้าจักหน่อย แบบว่าจากสิได้อยู่อิตาลีแบบช่วงนี้พอดี สิได้ไปโรงเรียนนะพี่น้อง แต่ว่า <laughs> โควิดเป็นเหตุสังเกตได้ ก็เลยบ่ได้ไปเรียน ตั้งใจว่าปีนี้สิเอาคักๆ กันนะ เพราะว่าทุกปีจะกลับไทยเนาะจ้ะ ไปเรียนแค่เดือนสองเดือนก็ได้กลับไทยแล้ว ปีนี้ว่าสิเอาจริงจัง ก็เลยบ่ได้เรียนซ้ำ เป็นบ่ไปตามคาด ก็บ่มีหยังหลายล่ะพี่น้อง ก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเนาะจ้ะ หนูอยากเฮ็ดคลิปคักคัก เรื่องคลิปกินน่ะ มันก็กินได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าด้วยความที่หนูเป็นคนกินบ่เก่ง กินบ่หลาย หนูเป็นคนกินน้อย แต่ว่าหิวก็กินประมาณนี้ บ่ได้กินแบบว่า กินจนล้น <laughs> หนูเป็นคนกินน้อยแต่กินดูเนาะจ้ะเนาะ บางคนว่าคือบ่อ้วน มันก็บ่อันนั้นแหมจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ได้ย่างได้หยัง เพราะว่าเวลาหนูไปกับแฟนจั่งซี้ก็ได้ย่าง มันก็เลยเป็นการเผาผลาญในตัว บางทีก็ไปเล่นกับพี่เพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็พาย่างขึ้นเขาขึ้นหยังทีละ 7-8 กิโลจั่งซี้ โอเคอยู่ ก็ถ้าได้ไปเล่นนำหมู่นำพี่เพิ่นน่ะ ก็สิได้ชวนเพิ่นย่าง เพราะว่าหนูเป็นคนมักย่างอยู่แล้ว ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้ไปพี่น้อง เห็ดออก เห็ดช่วงนี้เห็ด เพิ่นเอิ้นเห็ดชะลอ บ่ค่อยมีแล้วจ้ะ เพิ่นบอกว่าต้อง มันหมดแล้วช่วงที่หนูไปน่ะ มันไกลพร้อม ก็เลยบ่ได้ไปเก็บเห็ดคือเพิ่น ใจน่ะเห็น แต่ว่าเป็นคนที่บ่ค่อยกินนี่พี่น้อง แต่ว่าอยากไปแหมจ้ะ อยากไปแบบเห็นเห็ดแล้วมันตื่นเต้น แต่ว่าเรื่องกินน่ะกินบ่หลายดอก เพิ่นเอามาให้ยังยัดตู้อยู่จ้ะ <laughs> เป็นคนมักแบบเป็นลุยๆ แบบสไตล์ลุยๆ เป็นแมนๆ แต่ว่ามื้อใดจะได้ออกงานแหน่ ช่วงหน้าร้อนแหน่ได้ออกงานดู๋พี่น้อง บางทีมันก็บ่แม่นสไตล์เฮา เป็นคุณนายก็มีอยู่พี่น้อง คุณนายมาดามขี้นก <laughs> มาดามขี้นกก็เป็นอยู่จ้ะ บางสถานการณ์เนาะ ก็ให้เกียรติสถานที่เพิ่นแหน่ บางทีก็เคยจ้ะพี่น้อง หว่างอาทิตย์ก่อน ไปงานเพิ่นเปิดโรงพยาบาลใหม่ คล้ายๆ ว่าเพิ่นเป็นเปิดงาน มีแต่คนแบบระดับสูงๆ ไปจั่งซี้ หนูบ่รู้คอนเทนต์งาน <laughs> สามีแค่ว่าไปงาน เพราะว่ารู้จักกันกับหมู่อีกคนหนึ่ง เขาบอกมา เขาก็เป็นคนจัดการในนั้นนะจ๊ะ ว่าไปงานนี้เด้อ ว่าซั่น ก็บ่ได้คิดว่าสิมีผู้ระดับแบบสูงๆ ไปนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> ใส่สูทไปเลยธรรมดา กางเกงยีน เสื้อยืดธรรมดาเนาะจ้ะ ก็เป็นสีเขินๆ แหน่ แต่ด้วยความที่ฝรั่งเพิ่นจะบ่เน้นกับการแต่งตัวแหน่จักหน่อย ก็บางคนเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ใส่ของ ใส่พวกชุดอิหยังก็เป็นแบรนด์หมด ประมาณนี้ เพิ่นก็สิเบิ่งเฮาแหน่จักหน่อย โอ้ย <laughs> แต่ว่าเฮาบ่ได้ซีเรียส เพราะเอาจริงๆ แล้วน้อยพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นจะมาเบิ่งการแต่งตัวของกันและกัน คือแบบสไตล์ไผสไตล์มันเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าบางคนผู้เฒ่าอยู่นี่ 70 80 ผู้ใดเป็นเมียฝรั่งจะรู้ 80 90 ปีเนาะจ้ะ ผู้หญิงเพิ่นยังสีผมแบบเลิศเลอเพอร์เฟกต์เลยเนาะจ้ะ ใส่กระโปรง บางทีหนูก็อายเพิ่น เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามพี่น้อง บ่แม่นว่า บางคนว่าได้ผัวฝรั่งแล้วแบบหยิ่ง มันบ่แม่นจั่งซั้นพี่น้อง บางคนเพิ่นบ่ได้มาอยู่ในจุดคือเฮา เพิ่น คนที่อยู่เป็นเมียฝรั่งมันจะฮู้ดีเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นจะฮู้ดีเลยล่ะ บ่มีผู้ใดฮู้จริงเท่าที่ได้มาสัมผัสเองเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะพี่น้อง กะมาทักทาย มาคิดฮอดคิดถึงกัน อยากคุยสดพู้นล่ะจ้ะ แต่ว่าด้วยความตอนนี้ก็สิ 4 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งเนาะจ้ะ ทางอิตาลี เมืองไทยก็สิตี 3 ครึ่ง เอาเว้าซื่อๆ ซะ ก็ไลฟ์สดก็บ่มีผู้ใดเบิ่งดอกจ้ะ บ่มีผู้ใดแหกขี้ตามาเบิ่งหนูดอก <laughs> หนูเชื่อเนาะ หนูเชื่อว่าหนูบ่ได้สำคัญปานนั้น พอสิมีผู้ใดมาแหกขี้ตามาเบิ่งหนูไลฟ์ในยูทูบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็การไลฟ์มันก็ดีจั่งหนึ่ง คือมันได้พูดคุยทักทายนะจ้ะพี่น้อง ถ้ามีเวลาหนูก็อยากพูดคุยทักทายกัน แม่นบ่มีผู้ใดเบิ่งก็บางทีก็สองสามคนก็ดีใจพี่น้อง ได้ทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ได้หายไปไสคือจั่งอันนั้นน่ะจ้ะ ถ้าผู้ใดติดตามในเฟซนะพี่น้อง เฟซอะโพสต์ซุมื้อ มื้อละสามสี่เทื่อ บางคนก็รำคาญก็ลบหนูออกก็ได้จ้ะ หนูบ่ได้ซีเรียส <laughs> เพราะว่าโพสต์ตามสไตล์เนาะ บางทีก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ส่วนมากก็อาหารการกิน เพราะว่าการที่เฮามาอยู่เมืองนอก เฮาได้กินอาหารบ้านเฮา คือถือว่าสุดยอดแล้ว บ่แม่นว่าเป็นเมียฝรั่ง <laughs> เป็นเมียฝรั่ง เป็นหยังคือมากินอาหารจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ อันนั้นคือสุดยอดแล้วจ้ะ ถ้าได้กินอาหารบ้านเฮาเนาะ ผู้เมียฝรั่งหลายๆ คนที่ได้ติดตามสามีมาอยู่ต่างประเทศจะเข้าใจ ณ จุดนี้เนาะจ้ะเนาะ คือจั่งคนไทยเมืองไทยเฮาล่ะจ้ะ อยากกินสปาเกตตี้ อยากกินพิซซ่าก็ว่าไปเนาะจ้ะ มันสวนทางกัน สวนกระแสกันจั่งซี้ล่ะจ้ะ กะบ่มีไผว่ากันเนาะจ้ะเนาะ มักไผมักมัน กะอย่าไปบูลลี่กัน <laughs> อย่าไปหาบูลลี่กันเนาะจ้ะเนาะ ต่างคนต่างมักบ่คือกัน มักก็ไว้ในใจ ซังก็ไว้ในใจเนาะจ้ะเนาะ นั่นดีที่สุดแล้วเนาะว่าน่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เกิดมาเพอร์เฟกต์เพื่อคนอื่นนะจ๊ะ เฮาก็มีคนมักเฮาอยู่นั่นล่ะ เฮาก็เพอร์เฟกต์เพื่อคนที่เพิ่นฮักเฮาเนาะจ้ะ ก็ส่ำนี้ก็ดีแล้วเนาะว่า <laughs> ช่วงนี้กำลังเข้าช่วงนางงาม เพราะว่าหนูก็เบิ่งหลายๆ คลิป เบิ่งหลายๆ ข่าวน่ะจ้ะพี่น้อง มันก็มีการบูลลี่การหยังเกิดขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สามารถเม้นมัก เฮามัก เฮาสามารถรักโลภโกรธหลงได้ แต่ว่าเฮาอย่าไปอันนั้นเพิ่น อย่าไป ว่าให้เพิ่นจ้ะ เพราะว่าบางทีเฮาบ่ได้ดีเกินเพิ่นดอก หนูว่าเนาะ 4 ทุ่มครึ่งพอดีค่ะตอนนี้ <laughs> แล้วจ้ะพี่น้องก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะเนาะ ก็สิไปเบิ่งหนังล่ะพี่น้อง รอสามีมา ก็สิอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ้นละเพิ่น เพราะว่าหนูเบิ่งไลฟ์ลิสต์นักฟุตบอลน่ะยังยาวอยู่ หนูก็เลยมาก่อน ถ้ามีเวลาก็สิมาไลฟ์คู่กันเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้โอกาสอยู่บ้านหลายพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นไปทำงานอาทิตย์ละมื้อ สามีหนู โอกาสอยู่บ้านก็หลาย เพิ่งมาว่างช่วงอาทิตย์บางหั้นล่ะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สิว่างยาวสบาย บ่มีงานแล้วก็รอแค่เพิ่นไปเช็คร่างกายประจำปีอยู่ใกล้ๆ มิลาน ไปนอนโรงพยาบาลจักคืน ประมาณ 2-3 คืนน่ะจ้ะ ทุกปี แต่ว่าไปลงชื่อไว้แล้ว รอให้โรงพยาบาลเรียกมา เรียกโตไปอะจ้ะ เรียกโตไป เพราะว่ารอคิว เพราะว่าเป็นสำหรับคนพิการน่ะ เป็นสำหรับคนพิการหรือว่าคนช่วยเหลือตัวเองบ่ได้นะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นงบของรัฐบาล รัฐบาลจ่ายเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสามีหนูจ่ายเอง เพิ่นเป็นคล้ายๆ ว่าเพิ่นมี เพิ่นเอิ้นอิหยังล่ะ เป็นแท็กของเพิ่น เป็นอิหยังของเพิ่นน่ะ เพิ่นก็ไปยื่นได้นะจ๊ะ คือกัน เพิ่นก็เลยบ่ได้ห่วงว่า <laughs> ต้องไปหรือบ่ไป ประมาณนี้นะจ๊ะ แต่เพิ่นบ่ไปก็ได้ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเฮาก็อยากให้เช็คร่างกายประจำปี สามีบ่ต้องห่วงพี่น้อง วัดไข้ทุก 5 นาที <laughs> สามีหนู ไอ้เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ มีสองสามอันจ้ะ ติดกระเป๋าตลอด กะเป็นคนที่ดูแลสุขภาพจักหน่อยสามีหนูนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ปกติคือเฮา เพิ่นกะต้องพยายามรักษาสุขภาพเจ้าของ ช่วงนี้กำลังสิลดน้ำหนักพี่น้อง พยายามอยู่จ้ะ หนูก็พยายามซอยเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดอิหยังที่บ่เฮ็ดให้อ้วนเนาะจ้ะเนาะ ก็สิมาเบิ่งกันอีกจักเดือนหนึ่งว่าสิลดบ่เนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ <laughs> ลด พยายามควบคุมอาหาร เดี๋ยวเพิ่นสิมาเว้าสู่ฟังดอกพี่น้อง กะพ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ สวัสดีวันออกพรรษาเนาะจ้ะทุกคน สวัสดีจ้า